One, two, three, come on!
อ้าวบอกเบอร์บ้าน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับพรรธน์พลคนรากหญ้า วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมรถไถนาเดินตามครับคันนี้ก็ เราจะเอามาแปลงเป็นรถไถนั่งขับ ซุปเปอร์จิ๋วนะครับ เป็นโครงมุ้ยเล้งบางนานะครับโครงเดิมๆโครงนี้ 42 ปีแล้วนะครับ เจ้าของบอกว่าซื้อมาตั้งแต่ตอนอายุ 22 ปีนะฮะตอนนี้เจ้าของก็อายุ 64 แล้ว ยังไม่เคยแกะนะครับเนี่ยเห็นไหมยังไม่เคยแกะเลย ยังไม่เดิมๆอยู่เลยทุกอย่างนะครับ
ไม่กั้มไม่ไกลนะก่อน
รถคันนี้ช่างเนตรบอกว่า จะทำแบบจิ๋วเลยฮะเพราะว่าทำตามความต้องการของลูกค้า ลูกค้าต้องการแบบจิ๋วเอาไว้สำหรับไปมุดร่องอ้อยนะครับไปทำจะเอาไปต่อตรงข้างหลังนี่จะเอาไป ต่อเป็นตัวผ่านพรวนหญ้านะครับในร่องอ้อยนะครับร่องอ้อยความกว้างของร่องอ้อยประมาณ1 เมตร 30นะครับเมตร 30 เซน เพราะฉะนั้นรถไถนี่ก็จะต้องทำให้แคบกว่าเมตร 30นะครับ ตอนนี้อยู่ที่90 เซนนะฮะ90 เซนติเมตรนะครับผมจะวัดให้ดูนะครับ จากตรงนี้เลยนะครับเห็นไหมจากมุมนี้เลยฮะ จากมุมนี้ประมาณ90 เซนนะครับนี่90 เซนติเมตรนะครับ ล้อหลัง 90 เซนติเมตร แต่ตรงนี้จะลำบากนิดนึงนะครับเพราะว่าบางโคนตัวนี้จะติดล้อจะติดน็อตตัวนี้ติดมูเล่นะฮะ ตอนแรกเจ้าของบอกว่าจะให้ตัดมูเล่ตัวนี้ออกตัวเล็กนะครับเพื่อที่จะได้ ใส่บางโคนได้แต่ช่างเด็กบอกว่าไม่ตัดออกแล้วเพราะว่าตัวนี้จะเอาไว้ทำเป็นเบรกนะครับทำเป็นเบรก อัตโนมัติ โครงมุ้ยเลี่ยงบางนานะครับตอนนี้ก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ช่างเนตรทำความสะอาดให้เรียบร้อยขัดเรียบร้อยเลยครับเนียนกริบเลยเดี๋ยวรอทำสีใหม่นะครับจะเอาสีแดงสีเดิมๆนี่แหละนะครับโครงสีแดง
วันหมู นอนไปก็
เครื่องนี้ก็ ล้างให้แล้วเมื่อเช้านี้นี่ล้างให้แล้วขัดให้เรียบร้อยนะครับนี่เอามือจับได้เลยนะครับนี่ ตอนมาตอนแรกก็ดำกริบเลยจนเจ้าของบอกว่าอย่าไปจับมันนะเปื้อนเหมือนกัน <laughs> ช่างเนตรใช้น้ำฉีดเมื่อเช้านี่ครับแล้วก็ใช้น้ำมันล้างสะอาดแล้วครับนี่ ดูนะฮะจับดูมือนิ้วผมไม่เปื้อนเลยฮะ ตอนนี้กำลังทำคานหน้านะครับ กำลังทำคานหน้า ดุมนี้เป็นดุมล้อ
ถึงเลยหมุนต้องหมุนนี้
หกกระทะ6 รูนะครับ6 รูหรือ5 รู จะวัดให้ดูครับความกว้างของล้อหน้านะครับ 80 นะครับ 83 เซนติเมตรนะ 83 เซนติเมตรจะแคบกว่าล้อหลังนิดนึงนะฮะ ตามความต้องการของลูกค้าลูกค้าบอกต้องการให้มันแคบๆ 83 นะครับ ขอบกระทะนะฮะ ถ้า วัดขอบยางก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 85 นะครับ ไม่เกิน 90 จะแคบกว่าล้อหลังนิดนึงนะครับ เดี๋ยวรอมาชมตอนที่ เป็นโครงเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ ว่าจะดูแบบจิ๋วขนาดไหนนะครับรถคันถ่ายคันนี้จะเป็นรถเล็กนะครับ เล็กเล็กมากเลยครับ นะฮะจะเล็กกว่าคันนี้นะครับเนี่ย จะเล็กกว่าคันนี้ คันนี้จะกว้างนะครับนี่คันนี้ต้น อันนี้คือต้นแบบของรถช่างเนตรนะครับ เป็นรถต้นแบบ